อาจารย์ภาค
ร้อยสิบห้าก็จะไปได้หรอหวาหวาหน้าดินอย่างสวยอ่ะ
โอ้ เอา มาอยู่กับบ่อ
เฮ้ยนั่นดิป๋า
บ่อเก่าอีกแล้วครับ
เป็ดเลยอ่ะ
นี่
เล็บกล่องแล้ว
<laughs>
เทไม่ลงนะ ดำไม่ลงนะ
โอ้ดินเหนียว ฝนก็จะตก
ของแท้ของแท้
ยิ่งแบบแห้งๆอ่ะ
<laughs> หน้าดินสวยๆครับ <laughs>
หน้าดินดำปึ๊ดเลยไหม
สุดยอดเลยว่ะ ปลูกของงามปะ
เออ สงสัยถึงอะไรมาหลอบแหลกเลย
<laughs>
เหมือนบัตรตัวน้อยนะ โอ้ยรู้ยับเลย ไอ้มาในหันหน้ากลับแค่แทบแทบไม่ทันอ่ะ แค่รถมุกบัตรหน้าบ้านเรา
ดินก็มีประมาณนี้ครับเพราะว่าทางนู้นไปเอาแล้ว พวกโคลนนี้ก็ลงเอาไม่ได้ครับ
จะเข้ามาหรือว่ามันจะอะไรยังไง
น่าจะได้แค่นี้แหละแล้วก็เอาพวกคูพวกคันอะไรเงี้ยที่เขากั้นน้ำไว้อะเอาออกครับ
ต้องตามโอ้ยมาหลอกโคลน เอองานมันก็เหนียวอยู่แล้ว
ไปลูกพี่
หน้าดินสวยครับหน้าดินสวย
เฮิบ เฮิบ โอ้ โอ้อย่างกับงานเหมาครับพี่น้อง ไปวิ่งสบายเลยครับโอ้จานปอน
ไอ้มันปั่นไปทั้งหมดเลยปะตัวหายปั่นไปหมดเลยปะ
จกปลาไหลอีกแล้วครับ
จะเป็นเนินสั่นแน่
มีปะเนาะ
เอาคอยเบี้ยคอยเอาเบี้ยด่ามาแน่ด่าตัวน้องเฮ้ย ได้บ้านยังใจดีเลย มาเดี๋ยวแล้ว
นะ นี่แต่ตุงสั่งการกันครับโอ้โห
เอ๊ะตากไว้เนินหนึ่งสั่นเอาเนินไปทั้งพุ่นเอาเนินไปถิ่มทั้งพุ่น
ไอ้ตรงเนี้ยกั้นให้เขาจริงๆเลยเอาไว้กั้นไว้โคนกั้นไว้เลย เป็นปะ เออโคนกั้นตรงนี้เลยเด้อ เนี่ยเป็นสระเขาไง โคนวาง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 เลย ไม่กัดแน่
ติดบ่ ไปไม่ได้แล้วมั้ง จานภาคไปไม่ได้ว่ะ ติดดินทรายเขาดูเด้อพี่นัทก็จะติดเด้อนี่รถไถก็ไปแล้ว ถอยมาอีกรอบเหรอ เยียบลูกพี่ เอาดินทรายไปทางไหม
ร้อยหาวะ ร้อยสิบหาวะ
เออ โอ้ไปไปได้เซยวะ เรียบร้อย
แม่ร้อยสิบหาของสอนอวะ
นั่งเครื่องร้อยสิบห้าบ่ โอ้โห
หนาดินงามๆหนาดินงามๆ
เอาไปถอยไปลูกพี่ สวยที่สุดในทีมงานครับตอนนี้
อ่า เนี่ยเนี่ยขั้นสุดท้ายบอก
ครับ
เนี่ย ไปนู่น ไปยาย
ครับครับ
เดี๋ยวไปซื้อของให้ก่อน
ฝนก็จะมาแล้ว ต้องรีบหน่อยนะ มันทำท่า มา หนึ่งวันแล้วครับเพราะว่าร้อนหลายวันแล้ว
คุยกับใครเสีย
นะ
เอ๊ะเวลาผู้ใหญ่เขาทำอะไรไม่ต้องพูดได้ไหม
คุยกับใครอยากรู้ไหมคุยกับใคร
ว่า พูดให้ เอฟ ซี ฟังเวลาผู้ใหญ่เขาพูดอะไรน่ะทำไมทำไมชอบแบบ ว่า
อยากรู้ไหมคุยกับใคร
เออ เวลาผู้ใหญ่เขาถ่ายคลิปอยู่นะก็อย่าเพิ่งพูดว่า
ไม่รู้
<laughs> อ่าขึ้นไปกับเขาไหมนี่
ฮะ
ขึ้นไปกับเขาไหมนี่
ไหว
อืม
เครื่องร้อยเครื่องเก้าห้าก็ไม่ธรรมดาเด้อ
ฟาร์ม จันเม็ก
ดินบ่งามเนาะ
งามอยู่ป๋า
งามบ่
งาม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 
ได้จะเอาบ่ว่านี่ไหม สงสัยครับ
ย่ายาวยักเดียวเนี่ย
ย่ายี่สิบ
ย่ายี่สิบเดียวเดี๋ยวต้องไปไปเซิร์ฟเซิร์ฟก่อน
เดี๋ยวป้า ป้าจะไปเซิร์ฟเตี๋ยวแรกเลย
ป้าป้าต้องไปล่องยาก่อนนะ
จะย้ายสิให้กลับคืนนี่จะได้บ่ สงสัยย้ายสิไล่กลับคืนมาตรงนี้วะ
ป้าต้องยัดเยียดด้วยป้า จะเอาหรือไม่เอาครับผมขนมาไกลครับมาสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยาย
เหลือแต่ของยาย เออ
เรื่องของย่ายี่สิบเที่ยวสำนัน
ครับครับ
เดี๋ยวของผม
อืมแต่ของจานแม็กนั่นเป็นหนาดินนายิบได้อะจานแม็ก
ทำอะไรก็จะได้พักตังค์เลย
เดี๋ยวให้ตะจงเก็บเลยทำไม่ได้ แต่ดินนี่เอาไปไม่ได้
โอ้ มันมันเหนียวขี้ลายเนาะฮันนี่เนาะ
อืมมันไปก่อนเนาะ
อืม
เป็นเหนียวหรือไปก่อน แข็งมันก่อนมันบ่มันบ่คือผงนะ
ครับ
มันมันเหนียวเหนียวเออเหนียวเหนียวล้วนแค่นี้เหนียวเป็นก้อน
ให้มันร่วนๆเนาะอืม
อย่างเขาว่า
ไปสาว
สอนอจมอยู่นี่แหละสอนอจม
เทิบ โอ
โอ้ตอนแรก้เลยวะเฮ้ย
โอ้แรงเว้ยแรงเว้ย ไปสำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ อืมไม่ได้เหยียบคันเร่ง